สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับแมวแมวแมว โอ้หมอหมอหมอ มะม่วงมะม่วง อ้าวเน่ฉลอมฉลอม เอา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  เอาฉลอม เดินไปเดินไป นี่ มังกรแหนมคึกนะครับเดินครับเดิน เอ้กับเจ้าทีเล็ก เดินต่อแถวกันครับเดินต่อแถวกันเลย ไงครับสิงโตสิงโต เดินไปเดินไป เอา ไงครับ หมอหมอ โอ้ หมาโดดไหมหมา โอ้เอาเอาเอา มีเจ้าลิงอีกครับ ลิงตัวนี้ไปเดินแล้วเอามาระเบิดนี่มาระเบิดมาระเบิดมาระเบิด อ๋อโอ้ King Kong King Kong มีลิงอีกครับ ลิงเต้นหน่อยแล้วลิงเต้นหน่อยแล้ว ไม่ได้ครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับ มีควายโอ้ควาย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  เอาควายตัวนึงครับ เอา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  เอา อ้าวนี่ฉลามครับฉลามนะครับ เอาวายล้มไปหมดแล้วอ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย